มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เมื่อเจ้าภาพอยากจะได้ช้างเผือก ควาญช้างเลยปิ้งไอเดียค่ะ กลายเป็นคลิปไวรัลที่ทำเอาฮาลั่นกันทั้งโซเชียลนะคะ เมื่อมีผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่งได้มีการโพสต์ว่าควาญช้างกำลังทาสีชมพูให้กับช้าง เนื่องจากว่าทางเจ้าภาพที่จ้างต้องการช้างเผือกนั่นเองนะคะ ทางควาญช้างเองจึงได้นำสีมาแปลงโฉมให้กับน้องช้าง โดยผู้โพสต์นะคะระบุข้อความว่า เมื่อเจ้าภาพอยากจะได้ช้างเผือก จัดให้ตามคำขอบริการทุกระดับประทับใจ ดินสอพอง บวกสีผสมอาหารสีชมพู เท่ากับสีเผือก พอกสีผิวเผือกให้กับพ่อพลายสุดหล่อ พลายทองคูณ FC เมื่อเจ้าภาพอยากได้ช้างเผือกค่ะ ควาญช้างก็เลยปิ๊งไอเดียนะคะ โดยหลังจากที่ได้มีการโพสต์คลิปก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เฮฮากันเพียบเลยค่ะ เช่น เหมือนน้องแพ้อะไร แล้วทาคลาไมายเลยค่ะ ชบาแก้ว ช้างรสหวานเย็น ฝนห้ามตกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ